สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ปิ่นกับพี่อารินเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำแม่ๆนะคะ ก็คือแผ่นแปะกันยุงตาเสือค่ะพี่อารินเนี่ยล่าสุดโดนยุงกัดใช่ไหมคะเนี่ยที่แก้มอ่ะ ทีนี้เราก็เลยหาผลิตภัณฑ์กันยุงมา นี่น้องหลับเรากลัวมากเลยยุงบ้านเราเยอะเนาะเราก็เลยแนะนำ อันนี้เลยค่ะ พี่รินลองดูสิคะเป็นแบบไหน
ก็คือจะเป็น แผ่นแปะกันยุงนะคะ
แผ่นแปะกันยุงค่ะหนึ่งซองนะคะมี1ชิ้น ทำไมเราถึงเลือกแผ่นแปะกันยุงเพราะว่าเรากลัวพวกยากันยุงนะคะอาจจะมีสารตกค้างใช่ไหมคะพี่อรินก็จะเป็นอันตรายต่อน้องอลันได้นะเราก็เลยเลือกที่จะใช้แผ่นแปะนะคะเดี๋ยวเราให้พี่อรินช่วยนะคะนี่น่าใช้มากเลยเนาะพอเราอยากจะใช้เนี่ยเราก็หยิบมา1แผ่นนะคะเราก็ฉีกซองเดี๋ยวพี่อรินจะช่วยแปะให้น้องค่ะเราจะแปะที่เสื้อน้อง พี่อรินก็เคยใช้แล้วเป็นไงคะกลิ่นหอมเลยนะคะแล้วก็ปลอดภัยไม่มีสารเคมีใดๆนะคะเดี๋ยวพี่อรินช่วยแปะที่เสื้อผ้าก็ได้หรือถ้าเราไปข้างนอกเนี่ยเราสามารถแปะที่รถเข็นก็ได้ค่ะ พี่น่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวพี่จะช่วยดูแลน้องนะคะน้องจะได้ไม่โดนยุงกัดนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่รินทำให้ดูนะคะ แปะที่เสื้อได้เลยค่ะ ค่ะแค่นี้เองนะคะน้องอลันของเราก็จะหลับสบายแล้วก็ปลอดภัยจากยุงแล้วเนาะ หลังจากเราใช้ผลิตภัณฑ์แผ่นแปะยุงตาเสือแล้วนะคะเราก็ ไม่พบปัญหาเกี่ยวกับยุงอีกนะคะน้องอลันก็ไม่ต้องเกาบ่อยๆเรื่องยุงกัดแล้วค่ะ หาซื้อได้ง่ายมากเลยค่ะที่ไหนคะพี่อริน
ที่ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่ Home Fresh Mart นะคะโอกาสหน้ามาพบกับแม่ปิ่นพี่อรินอีกนะคะวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย